สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ช่องมาวิน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆช่องนะคะ
ป้าต่อยคนมีเซนส์เนาะครับเนาะ มือนี้พอทองแลคนเดิม เชิญมาเชิญเพิ่นเป็นพยานกับมาถ่ายทำนำกันละ
พยาน
บักงิ้วคิ้วตลอด งวดนี้งวดที่หาใส่ ขันท่องมาอย่างดี ท่านผู้ชม จะมันคักจะมันแน่ เอิ้นบักบ่ได้แล้ว
หืม
คุณงิ้ว
คุณงิ้วคิ้วตลอด
คุณยิว เอาเป็นเชียร์เกตบ่เพื่อนคุณยิว
ถูกต้อง
อืม
สังเกตเบื้องว่าท่าน ชาวพี่น้อง ไชน่า
ใช้หน้าทาว
ไชน่าก็คือพี่น้องชาวจีน
อืมโอ้ใช่ใช่น่ะ
เวลาเพิ่นมีการมีงาน เพิ่นเสียวตะงิ้วเด้
เพิ่นบ่จ้างหมอลำอยู่แล้ว
เห็นบ่ บอยบ่มีงิ้วครับท่านผู้ชม
อืม
สังเกตเบิ่งเรื่องพอท้องแลไปยุ่งเทพนี่
อืม
สมัยนั้นไปเบิ่งตะงิ้วครับ
อาแปะอาม่าเพิ่นจ้างตะงิ้วไปเบิ่ง
แมนจ้าจ้าจ้านั่นล่ะคือเขาฟังบ่ฮู้เรื่องดอกครับเนาะ
สิว่ามาเบิ่งหมอลำก่อนสิ่งกับหมอลำเพิ่นคือบ้านเฮานี่เป็นไปบ่ได้แม่นบ่
ครับ
บ่เคย
เพิ่นบ่รู้
อืม
เอา บัดที่นี่ผมสิสรุปอย่าไปเสียเวลาหมูเจ้าสิรับสินอนตัวอ่ะมา หน่วยแรกผมสิท่วงเบิ่งกับมาวินสิให้ ยายต่อยคนมีเซนเขียน <coughs> ที่ผมท่วง ถามว่าเบิ่งหม่องใดล่ะเลขหมูเจ้า คล้ายๆกับเข้าไปขอตามศาลต่างๆคันท่วงก็คือแท่น เซียมซี่หรือถูกมือนี้ บักม่วงก็มีบักม่วงนุ่มอามคนเดิมทรงบักว่าบักยิ้วนี่พอท้องแล ปาดพอนะเอาบัก ม่วงไปถ่ายชิงกันนะมีบักม่วงมาถ่ายชิงสองหน่วยมาวินชาแนลก็ว่า ถามมาวินว่าเอาหยังไปถ่ายชิงบักยิ้ว ทูบซะพอท้องแลพอนะอ่ะทูบกับทูบจุดละละเป็นบ่
แม่นค่ะ
เนี่ยครับท่านผู้ชมเพิ่นมีแต่ของดีๆเด็ดๆผมก็ต้องเอาเลขธูปมาสู่กับเพิ่น ว่าเลขธูป
หนุ่มอามส่งบักม่วง
ทูบบักม่วงมา
นุ่มอามส่งม่วง
พอท้องแลพอท้องแลส่งงิ้ว
ถ่าแข้ง
งิ้วคิ้วตลอด
แมน คืองิ้วนี่เขาไปแคมไหม
อ่า
ท่านผู้ชม บักงิ้วเพิ่นว่าพอท้องแลว่าเขาหางวดแล้วบ่ต้องบอกพอท้องแล
นี่งวดนี่งวดที่หา
งวดที่ห้าเขามาสี่งวดนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับ
เขามาสี่งวดติด
ผมกับป้าต้อยนี่จังได้มาติดตามนะครับได้มาติดตามแล้วก็
งวดนี้งวดที่หา
เอาเลขธูป มาจุด
มาประชัน
ประชันกับบักงิ้วเพิ่นแล้วก็นุ่มอามก็ส่งบักม่วงมาเป็นตัวแทนนุ่มอามมา
คือส่งมาถ่ายชิง
อืม
คือถามว่าเป็นอย่างจังอยากให้มาวินหรือว่าป้าต่อยนุ่มอามเดี๋ยวมาถ่ายทำน้ำอยากให้ได้โชคได้ลาภน้ำกันครับ
ครับ
ทีมงานเดียวกันก็อยากให้ท่านผู้ชม FC หรือทุกช่องทีมงานของนุ่มอามหรือว่าช่องใดก็ได้อัมพลป้าต่อยมาวินนุ่มอามช่องพอต้องแลคนเดิมอยากให้ได้ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็อยากมาเผยแพร่คือกับว่างิ้วคิวตลอดนี่แหละ
อืม นะเอามาลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมว่า
อ่ะ
บักงิ้วคิ้วตลอดของพอทองแลนี่งวดที่5สิเข้า หรือบ่เข้าหรือจังใดก็มาติดตามตอนต่อไปนะครับ
เบิ่ง ข่อยสิท่วงให้แล้วก็ผมสิท่วงกับมาวินแล้วก็ผมสิให้ยายต่อยเขียน
เป็นผู้
แล้วก็สิสรุปให้ท่านผู้ชมเบิ่งสุดท้ายรายการเนาะครับเนาะ ที่ว่ามีเรื่องมียายแปงมียายป๋องมาเว้าฟังมื้อเช้านี่ ถือของมาลุงลังมาให้พอท้องแล
อืม
ถือกบ่เจ้าสิถือกจังได
อ๋อ
บ่ถือแต่
บ่ถึงแต่เสาหัว
นี่ผู้เดียวในประเทศไทยบ่ถือ
ผู้ใด
ย้ายมาอยู่ใหม่
เออ
ย้ายมาอยู่หมู่บ้านเพิ่นใหม่สื่อบอ
โอ้บ่ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่บ่ โอ้ไม่ใช่นี่แต่พ่อเราไปย่างหวนๆพุ่นอยู่รอทงพุ่น
ไม่ใช่บ่ อืม
ตานายท่านผู้ชม
ได้นำเขาบ่ล่ะบ่ว่าติ
อัน เขามาถามยังไงเขามาขายลอตเตอรี่ไหม
เออ เออ
อืม
เอาจักใบเจ้า
บ่
บอ
เออ
อืม
กินข้าวแล้วไปเป็นไง บอ
บ่เออโอ้ไม่ใช่นี่ก็สมควรแหละเราแต่พ่อเราสุขภาพบ่ดีพุ่นไปย่าง อยู่รอตีนบ้านพุ่น
จอยจอย
เออ
บัดที่นี่มาได้แฟน ซื้อยังหุ่นจักบ่อยู่ได้ยอดแว่นได้ยังนี่
อย่าว่าซื้อพอทองแลเด้อ
บ่
บ่แม่น
คือเอียง
พ่อใหญ่เอา
โอ้ไม่ใช่เอา
พ่อใหญ่เอา เอา
เอา เขาเอายังมาให้บ่ได้ว่าบ่ได้ล่ะ
เอา เอา
อืมอ๋อเอา
เอา
เออ
เราอยู่ได้ยอดแฟนท่านผู้ชมอ่ะเว้าดูหัวหมวน
เอานี่แหละครับอยู่กับพอทองแล บ่เครียดครับ
เลยละไฟข่อยอ่ะหน่วยแรกท่านผู้ชม เจ้าท่วงเบิ่งนี่เลขหกบางกลางเจ้าท่วงคือข่อยบ่
โอ้ยก็หกคักๆเลยเอ้า
อ่ะนี่ตัวบักยางไงเลย
บ่แม่นแต่หกตัวเดียวพอทองแล
อืม
มันมีสาม มีสามมีห้าเด้นั่น แม่นบ่
คันให้สิให้พอท้องเรือท่วงเบิ่งคักๆ635
อืมนี่หกนี่สามนี่ห้า
จดไปตาต้อย
จดเลย
อืม
แล้วก็พ่อเฮาเบิ่งแล้วจังซี่ เวลาสุดท้ายก็เฮาก็มาส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ก็ว่ากันไปคันเพิ่นจะเบิ่งแหม
อา
อันนี้เฮาท่วงจะก่อนเอาหน่วยแรก635
635งิ้วคิวตลอดค่ะท่านผู้ชม
ให้เจ้าหมุน หาเหลี่ยมหาไล่กันน่ะ มาเป็นชาแนล ท่วงน้ำกันเด้อ
เอ้า
ตัวใดยายต่อยมื้อนี่ท่วงเบิ่งให้เจ้าเห็นแต่ชัดล่ะ นิ้วคิ้วตลอดนี่บ่มีพลาด
นี่ เห็นไป
เบิ่งว่าต้องแลสิท่วงเอเบิ่งนิ้วอันนี้ พอต้องแลท่วง สิท่วงให้เบิ่งนะครับเด้อท่านผู้ชมเอา475เขียนเลยครับ475นี่ บักนิ้วคิ้วตลอดอย่างคัก บ่มีพลาดดอกบัดที่นี่ เอามีบ่บันท่านผู้ชม หน่วยที่สองนี่เอาไปเร็วๆหน่อยเดี๋ยวสิมาซองให้เบิ่ง มีผีพร้อมครับอันนี้พ่อผ่าน
อืม
หน่วยแรกผ่านไปแล้วครับเอาหน่วยที่สอง นี่คือผีวะเบิ่งครับเด้อนี่แหละพอท่องแลถึงบอกว่า คันผู้ใดอยากเห็นผี ผีบักงิ้วให้มาเบิ่งช่องพอท่องแลคนเดิม นี่แหละครับนี่ก็ให้เบิ่งเอานี่มันที่มีตัวเลข นี่093
อืม
เขียนใช่ไหม093 หรือว่าขังได้เจ้าท่วงเนี่ยให้ตาข่อยท่วงไรมาวิน
นี่แล้วเห็นมันก็เห็นคือพอท้องแลเถียนเลยนี่ศูนย์นี่เก้า
เห็นบ่ นั่นน่ะ
เพื่อตัวนี้เป็นหาก็ได้เด่นนี่
เห็นบ่
นี่เป็นหาก็ได้
095แต่บ่ถึง097
มันตัวนี้มันเป็นแปดก็ได้เด้พอท้องแลนี่
เนาะ
เก้า ตัวเลขเก้านี่เป็นแปดก็ได้ มันเป็นได้สองตัวเพราะว่ามันเป็นคือจังเลขศูนย์ คดเข้าหากัน ศูนย์สองตัวคดเข้าหาติดกันมันก็เป็นแปดอยู่ตัว
แปดหยังสนะ
เขียนแล้วเด้0
85 085
0 093
093หรือ085 095ก็ได้
085
085
095ก็ได้
เอาแน่ๆ
เอาเจ้าจดลงไปโลด095 085
เดี๋ยวก็มาส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกทีนึงอันนี้เขาเบิ่งลวกๆไปจักก่อน
อืม
แล้ว
อืม
ที่ว่าแน่ๆแล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งเอานำ
อืม
เอาผ่าน บ่ต้องไปเบิ่งหลายมีหาท่านมาอยู่ดี หาท่านก็หาหน่วยละคุณงิ้วคิ้วตลอดเนาะครับเนาะ เอาหน่วยที่สามมา เจ้า คือที่ยืนถ่าโดนด้วยนี่ เฮียแต่อันนี้งิ้วคิ้วตลอดหน่วยที่สาม
อืม
ท่วงกันนะมาวินมีบ่ล่ะหน่วยที่สามนี่ ให้หยังเพิ่นบ่ งวดประจำวันที่16
อืม
พฤษภาคมพ.ศ. 2566เท่านั้น
แดงแดงแดง ตัวนี้คือเกียรติ นี่
เห็นบ่
นี่เป็นยักษ์ๆเลยเกียรติเต้น
อ่ะ ไล่มา
เป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมตัวนี้
เก็บหยัง
อืม
พอต้องเรียทวงเอง
เอา
ดวงเขาก็บักงิวตัว
อืม
อืม
เดี๋ยวพอต้องเรียที่ทวงให้ได้768เขียนเลยไปเลย
อืม
บ่ได้เขียนไปเลยเราเขียนใส่กระดาษนะ เขียน68แล้วก็ครับ โอ้ ยางขักตัวนี้ยางงาม เอาตัวเดียวเลย
อืมตัวเดียวแขนๆเลย
66 66ไป
66
หน่วยที่สาม66 2ตัว
คือว่าเก็บขืน
ทีนี้หน่วยที่สี่ หน่วยที่สี่มาวินบัดนี้ยางชัดเจนเลยเจ้าเบิ้งเนี่ยบัดนี้
โอ้ยก็เก็บเก็บตัวนี้
เป็นหยังเจ้าว่า
อันนี้ก็เก็บอันนี้ก็เก็บ
อืม
ใส่เบิ้งเด้อ
อันนี้ศูนย์มัน077
บักงิ้วคิ้วตลอดนี่ต้องเบิ้งดีๆเบิ้งต้องเบิ้งเรื่องสีเบิ้งไกลๆ
นี่ พอต้องได้เห็นเป็นตัวใด นี่สิ
บักงิ้วคิ้วตลอดตัวนี้พอต้องเรือเห็น
เป็น
เห็นเด้อ5โอ้859
พอต้องเลยเห็นเป็น859แต่ว่ามาวินเห็นเป็น077นี่เบื้องทางนี่เป็น077เลย
859 ถูกต้องอ่ะ 077ก็ลงไปชัดอยู่ตัวยังไงเลย
นี่ นี่เจ็ดตัวนี้ ขีดลงมานี่นี่เจ็ดลงมานี่ปัดศูนย์มาหมองออกกองมาสิแม่น
077บ่
แมน คือตัวนี้นี่ งิ้วห้าหน่วยเองท่านผู้ชมเพราะมันเต็มหน้ากระดาษเราสิ
หาหน่วยแต่ว่าเต็มหน้ากระดาษแล้วเด้อ
พอผ่านเดี๋ยวแต่ซองให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง มูเจ้า อ่ะมาที่นี่หน่วยที่หาหน่วยสุดท้ายอย่างแรงๆนี่ ตูกชัดเจนบ่นี่เอาเบิ้งซอยกัน
อันนี้385บ่
อันนี้เพื่อไทยท่านผู้ชมเบิ่งเด้อเพราะว่าอันนี้แหละคือตัวนี้แหละคือสิมีผีท่านผู้ชม คันอยากเห็นผีบางงิ้วให้มาเบิ่งหน่วยที่หานะครับเด้อเดี๋ยวให้มาวินฉันเดี๋ยวบอกเพิ่นนำ
ไฟไหม้
มันคือใหม่เหรอ
มันเป็นพลาสติก
ดีอ่ะก็ตามมัน ดีมือร้อนตัวนี้
เอ้ย
เอาไป
โอ้โอ้
ขิว พออันนี้ ชอบให้เพิ่นเบิ่งในเด้ออันนี้คือ นี่แหละหมู่เจ้าพิจารณาเอา อธิบายให้เพิ่นฟังนำ อันนี้คือผีผู้หญิง
อืม
สองคนนี่ยืนเฮ็ดหยังกัน แล้วอธิบายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเวลาซองนะครับเนาะท่านผู้ชมมีเนี่ย หน่วยที่ห้า มีหญิงกับชาย
เอออันนี้คือผู้หญิงยืนม่านทองเนาะ
แล้วผู้นางล่ะ
นี่ผู้นี้นั่ง
นั่นละนี่
แต่ว่าผู้นี้คือจังเอ็นทองมาหาผู้นั่งอยู่นี่ไหม
นั่นละกาท้ายทอดให้ผู้ชมฟังเบิ่งน้ำนี่แหละผีบางงิ้วเบิ่งว่าที่นี่สิท่วงหน่วยนี่ มีผีพร้อมเด้เอาท่านผู้ชม สิท่วงหน่วยนี่ให้เบิ่ง โอ้ เตาปูนอยู่ตัวนี้อ้าว786คือมันเขียนไปแล้วเรียกตัวนี้
อืม
เขียนไป
มีแต่768
เขียนไป ปาด ยังเตาปูนเลย นี่3อ้าว350โอ้ยพอดีก็เหลือกี่แล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวซ่องหน้าผีท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่นี่ก็เลข66อยู่จมูกคนนี่ เอาเดี๋ยวท่านผู้ชมเสียเองดอกไปผ่าน เอาบักม่วงนุ่มอามาถ่ายชิ้นกันนะส่งเลยไหนมาเยอะนี่ นี่ต้นข้างหลังเจ้านี่
อืม
หมูนุ่มอามอ่ะ เบิ่งซอยกันอันนี้ของนุ่มอามส่งมาเดี๋ยวก็สิหาว่าพอท้องเรียนี่ โน่นนี่นั่นเอาท่วงให้เพิ่นได้ไว้ท่วงให้นุ่มอามเนี่ยนะ
07 078
เขียนไป
078
เขียนว่าบักม่วงน้ำ
นี่ 078
มะม่วง 078นี่อันนี้เจ้าท่วงไว้บ่วงหันเอาบัดนี้พอต้องเรียกที่ท่วง แท่นนุ่มอามกันนะ เหมือนนะครับเด้อ
078
เนี่ย
มาวินตัวเอาพอต้องเรียกที่ท่วง663
อันนี้66มันวะอันนี้3มันวะ
แมน เขียนไป663
เขียนแล้ว
อันนี้ของนุ่มอามท่วงแท่นเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นส่งตัวแทนมา32อย่าง372 วันนี้ก็ย่างเตาปูน โอ้ หนุ่มอามท้าชิง หน่วยเดียวนี่ก็เหลือกินแล้วตัวนี้ ธรรมดาเด้นี่ เดี๋ยวของมาวินของหมู่เจ้า ชัดเจนแล้วไปเลขธูปบ่
ชัดเจนแล้ว
บอกท่านผู้ชมกันนะ ของหมู่เจ้าเป็นหยัง บอกไปโลด
103
เจ้าลงไปนำเลขธูปวางสิ
103 นี่ 1 กับ 7 พี่น้องกันเด้อครับท่านผู้ชม
103 เลขธูป โอ้
3 กับ 8 นี่ก็เป็นพี่น้องห่างๆ กัน
ดี เอา เบิ่งบักม่วง
อิหยังก่อน 103
103 บ่นะ นี่ ม่วง มะม่วงหนุ่มอามนี่
103 กับ 70
703
703 แล้วก็ 173 ด้วยนี่ นี่แม่นบ่ท่านผู้ชม โอ้ย มาวิน
แม่น
ชัดเจนบ่
บักม่วง เลขม่วง
เออ เลขมะม่วง 173 นี่ตัวนี้แม่นหยังนี่ หาบ่นั่น
151
ดูดีๆ เด้อ
151 เลขบักม่วง
เลขมะม่วง 151 เขียนไป จบข่าว เท่านั้นตัว แล้วกะ เบิ่งแล้วกะ อ่ะ ท่านผู้ชม ก็ได้ให้เบิ่งให้หยัง ก็หรือว่าขานให้ฟัง บัดทีนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง อ่ะ หมู่เจ้า ไปพาเพิ่นมาเบิ่งแล้วก็
ไปนะครับ
พาเบิ่งเบิ่งอันนั้นแล้วก็ลาเพิ่นเลย
กลับกล้องมาเบิ่งตัวเลขนำกัน
เท่านั้นล่ะ นะครับเนาะ มาส่องให้เบิ่ง งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้น สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ตัวหมู่เจ้า ดังปังปัง เดี๋ยวผมสิส่องบักม่วง มะม่วงหนุ่มอามให้เบิ่ง นี่นะครับเด้อ เออ เพิ่นส่งมา หนุ่มอามส่งมาประชันกับงิ้วคิ้วตลอด หมู่เจ้าเบิ่งเอาบาด อันนี้บ่ได้ทวงเด้ ให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาตัว
ตัวเลข เอา เต็ม
แนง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 นะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น วันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ขอให้หมู่เจ้าโชคดีอย่างคัก ถึงเลขบักงิ้ว ถึงเลขบักม่วง นำกันนี่ละ ครับเนาะ แนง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  โอ้ หน่วยเดียวก็เหลือกินแล้วตอน ป้าด ทรงแบบแม่เป้งไว้เลยตัวนี้ หนุ่มอามนี่ เอ้า นะครับเนาะ เบิ่ง มีหยังแน่ล่ะพุ่น เอาให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาตั้งหาก ให้ยายต้อยเขียนไว้อยู่ดอก สรุป นะครับเนาะ พอ จบข่าว
บักงิ้วคิ้วตลอดของพ่อทองแลเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง แต่ว่าเขียนสรุปตัวเลขไว้อยู่ดอกว่าตัวใดแน่
อ่ะ ท่านผู้ชม มาบัดที่นี่สิมาสรุปเบิ่งเลขบักงิ้วบักหยังกันนะ
ครับ
เนาะครับเนาะ มา
มาถือไฟ
นี่ อ่ะ นี่แหละครับ ที่ป้าต้อยคนมีเซนส์เพิ่นเขียนไว้ที่สรุปเลขเพิ่นหัน อ่ะ ก็บ่หลายดอกครับ บ่น้อยบ่หลายดอก พอดีพองาม กับวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ค่ำพี่น้องเบิ่งอยู่ใต้ถุงเสื้อถุงกางเกงเจ้าจะก่อนเด้อล่ะ นะครับเนาะ นี่แหละครับ อ้าว สามตัว 635 นี่ เด่นดอกประดู่ เออ 635 475 093 095 085 768 66 นี่นะครับเด้อ แล้วก็ 859 077 786 350 บักมะม่วงเด้บัดนี้ นี่มะม่วงนุ่มอามครับ 078 663 379 173 515 นี่มะม่วงนุ่มอาม เลขธูปครับนี่ นี่เลขธูปมาวิน 103 703 108 อ่ะ ท่านผู้ชม มาที่นี่ละ ขอลาท่านผู้ชมไป บักงิ้วบ่ต้องไปเบิ่งดอก ผมส่องให้เบิ่ง จักหน่อยหลวกๆ เนาะครับเนาะ มา นี่ครับ บักงิ้วครับ นี่ครับ ที่ว่าเห็นว่าหกตัวเดียวมันกลาง ท่านผู้ชม นี่ครับ ครับ อ่ะ ผ่าน อ่ะ หน่วยนี้มา นี่ครับ นี่แหละ ผีบักงิ้ว อ่ะ ผ่าน นะ หน่วยนี้ก็นะ นี่ครับ ผ่าน นะ อีกหน่วยนี่ เป็นได คือว่า เน่ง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  นี่ครับเด้อ นี่ผมว่าผีบักงิ้วนะครับเด้อ นี่เจ้าเห็นบ่นี่ เจ้าเห็นบ่นี่ นี่ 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 นี่มีผู้หนึ่งยืน เห็นว่าผู้หนึ่งนั่ง นี่ครับ ผู้หนึ่งยืน ผู้หนึ่งนั่ง นี่เห็นว่าผู้เจ้า นี่แหละครับ คือผีบักงิ้ว ซี้เบิ่งเลขหยังไง อยู่ต่อหน้าผู้เจ้า นะครับเนาะ นี่ครับ มันคือผีบักงิ้ว ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม หมู่เจ้า เบิ่งเอาเด้อ หน่วยที่ห้านี่ พ่อบัดนี้ เอาละ ที่นี่ละ หน่วยสุดท้ายแล้ว มา มาล่าบัด อ่ะ นี่ครับเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนนะครับเนาะ บ้านพ่อทองแลคนเดิม อยู่ชั้นลอยเด้นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็มาที่นี่ก็พ่อทองแลขอลาท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแลคนเดิมไปหาหลับหานอนนะครับเนาะ มื้อนี้เอาเท่านี้ละ ให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กับเลขบักงิ้วคิ้วตลอด เลขบักม่วง เลขธูป ช่องพ่อทองแหลคนเดิมนะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดี ความเจ็บใดความไข้อย่ามีนะครับเนาะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ ไป